สีใจโย ใจยะมังกะโลใจยะมหา โอมังกะโล ในมหาโอกาสอันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งไตรฝ่าละอองธุลีพระบาทยังวันที่3 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ข้าพระพุทธเจ้า ในนามแห่งพระสงฆ์นิกรชาวไทย เชียงใหม่เกี่ยวกวาง อันมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ตั้งภายในและภายนอกภายใน นั้น ไม่มี พระคุณเจ้าสามเณรเจ้าจุรูปจุตนตนจุองค์องค์วัดเจดีย์หลวงวรวิหารอันมีพระเดชพระคุณ พระราชวชิระสิทธิเป็นเก้าเป็นประธานภายนอกนั้นไม่มี พระสงฆ์นิกรชาวไทยเจ้าเชียงใหม่เกี่ยวกวางและคนไทย และคนต่างชาติต่างปลื้มปิติและชื่นชมโสมนัสในพระบุญญาบารมีที่ทรงได้รับการสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศอันเป็น ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา3 มิถุนายน 2568 บัดนี้นา ก็ได้เป็นกาลการสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีไตรฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพระราชวิริยะอุตสาหะและความจงรักภักดี ตังมีพระปรีชา สามารถงานการอันเป็นที่ประจักษ์แก่ผองพระสงฆ์นิกรในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้แน่ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอ พระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล ปกป้องอภิบาลประทานพรคือใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเจริญด้วยจตุรพิธพรพิพัฒน์สวัสดีมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนานโลกาสิงสา จงสถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชาสถาพร สี สุภเลิกทรงพระเจริญอันเจิญสุภโจก ใจยบุรีอันเจิญจตุรพิธพรทวี อันเจิญบุญบารมีบำเพ็ญมาอันเจิญสรรพสิ่งมิ่งมงคล ขอถวายพระพรเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พิโย ด้วยบุญบารมีแบ่งเบาราชกรณียกิจในทศพิธ ราชธรรมทุกถิ่นที่แบกรับราชภาระนฤบดี สืบจักรีบรมราชวงศ์ ถาวร ร่วมทำนุบำรุงประชาราษฎรให้เบื้องบาทสุขสโมสร เป็นเงาล่มแผ่ ปกพระสงฆ์นิกรเราเป็นพร แก่แผ่นดินไตรบิดาศาสนาต่อยัง พระสงฆ์นิกรชาวไทยเจ้าเชียงใหม่เกี่ยวกลางตลอดจนถึงสมณศรัทธา และมูล ศรัทธาผู้ข้าตั้งหลายอันมี รัตนอุบาสกรัตนอุบาสิกาได้มากระตำยังใส่ขันดอกปูจาเสาอินทขิลจริงนี้จะขอกราบถวายพระพร อาศิรวาทแทบพระบาทด้วยมนัสสา โดยสำนึกในพระมหากรุณา ที่หยาดพื้นพระสุธาราวทิพทานถวายใจจงรับ ในถ้อยร่ำคำกวี จงอ่าน ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญชั่วกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ